ตัดเลยค่ะที่รัก ตัดกันได้เลยลูกค้าตัดให้เด่นหน้ากล้องเลยนะ เห็นของพร้อมคุณลูกค้าทุกท่านเลย นะคะ เห็นของพร้อมคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ แบรนด์ออกสวยทุกลูกพี่อันนี้จริงๆนะคะไปลุ้นอย่างเดียวคือไปลุ้นแบบทรงนั่นแหละว่าจะออกแบบที่ถูกใจเยอะไหม นะคะกลัวลูกเดียวไม่หมานก็เบิ้ลสองเลยค่ะแม่เดี๋ยวให้น้องดึงลวดก่อน
เดี๋ยวดูวอลนี้อีกอัน
อันนี้มีความแบบว่า แม่เสือสาวในตาสวย <laughs> มีแม่เสือสาวด้วยมีลายน้องหมีด้วยข้างหลังนะคะโทนสีออกหลายๆแบบนะลูกนี้สีสันแฟชั่นออกสีโทนแนว ครีมครีมนะคะก็มีออกเหมือนกันลูกค้าให้ดูชั้นผ้าเลยแม่จ๋า พร้อมกันหรือยังจ๋า พร้อมกันหรือยังจ๋าให้น้องๆถ่ายคลิปสักครู่นะคุณพี่นะรีวิวลด300 บาททุกกระสอบนะคะสำหรับกระสอบที่รีวิวหน้าไลฟ์นะคะลูกค้าได้เห็นผ้าด้วยได้ส่วนลดด้วยเอาไปแทนส่วนลดค่าจัดส่งนะคะหรือว่าค่าน้ำมันรถมาเอาเองหน้าโกดังก็ได้300 บาททุกลูกเลย กำลังจะปล่อยรหัสแล้วนะลูกค้านะ รีวิวลูกที่3ค่ะรีวิวลูกที่3ใครจะรับลูกนี้นะพิมพ์ชื่อและตามด้วยรหัส999ค่ะลูกค้าพิมพ์ชื่อและตามด้วยรหัส999มาได้เลยนี่รหัสแห่งความเฮงนะ888999 888999นะรหัสแห่งความเฮงนะ สวยทุกลูกแน่นอนแหละลูกค้าเอาลูกใหม่ไปเลยก็ได้ค่ะพี่ถ้าเกิดแบบว่า รีบใช้นะส่งลาลามูฟกรุงเทพปริมณฑลวันนี้ส่งได้เลยลูกค้าเอาไปคัดไปทำไปซักก่อนได้เลยค่ะ
พี่พรลูกค้าสอบถามมาว่างานสูทหญิงญี่ปุ่นมีไหมคะ
มีค่ะสูทหญิงญี่ปุ่นมีหลายตัวด้วย FJ 1253 1,900 บาท KWE 1213 4,500 นะลูกค้านะแล้วก็อะไรอีกอ่ะ Monkey J13 4,500 เหมือนกันค่ะพี่15 4,900ไม่ปล่อยก็โกแจ้งผิด แต่อยู่ประมาณนี้ราคาจะอยู่ประมาณนี้ค่ะพี่ 3,900 4,500 4,900 ประมาณนี้งานสูทแจ็คเก็ตผู้หญิงนะส่วนใครอยากได้สูทดำล้วนก็มีเหมือนกันค่ะพี่สูทดำล้วนก็มี FJ 147มีเหมือนกันอ่ะลูกนี้มีใครรับรีวิวอะยังจ๊ะ
มีแล้วค่ะพี่
ค่ะมีใครรับรีวิวอะยังพี่หมิวใช่ไหมพี่หมิวรับรีวิวลูกที่3แคปแล้วดัน1เลยแม่
หมิว
หนังกลับสวยมากไลฟ์สดใน TikTok ก็ตัวละ100 200นะแม่นะ250 290เบอร์หนังกลับฟีดข้างในแต่งขนข้างในมีแล้วหนึ่งตัวค่ะเลิศนะคะพี่หมิวแคปแล้วดันหนึ่งได้เลยพี่หมิวแคปแล้วดันหนึ่งได้เลยค่ะ แม่เสือสาวเมื่อกี้เป็นเสื้อคลุมนะเป็นเสื้อคลุมลูกค้าแล้วก็อู้แจ็คเก็ตนี่ ลูกค้าเหมือนเวลาพี่ซื้อไอ้นี่เลยอะพวกกระสอบเสื้อ fur อะเสื้อ fur ญี่ปุ่น45กิโลกี่กิโล45 โลหนูอะ W25B อะค่ะพี่45 โลก็ลูกละ 3,900 นะ ลูกละ 3,900 นะลูกค้าอันนี้ก็โอ้ลุ้นๆอะเหมือนได้ของแถมหลายๆแบบ เหมือนได้ของแถมหลายๆแบบเลยลูกค้างานรวมฟีดจากญี่ปุ่นนะคะใครอยากใช้เยอะลูกค้าก็สามารถซื้อในราคาโปรโมชั่นนี่แหละนะคะเอาราคาโปรโมชั่นไปเลย 2,900 บาทเท่านั้นจ้า น่ารักนะ ลูกค้าถ้าเอาไปเซ็ตแบบว่าเป็น mini skirt น่ารักน่ารักเนาะโทนมินิมอลหนูอยากเปิด reference ให้ดูมากเพราะว่าเราก็จะไปเที่ยวไงเราก็จะหาแบบ lookbook เราจะหา lookbook เราจะหา
พี่มิวได้ก่อนนะพี่แต่ว่ามีลูกค้าเขาถามว่าทำไมเขาถึงไม่ได้
พี่ขาอันนี้ยึดจากพี่ยึดจากเครื่องแอดมินนะคะคุณพี่ขายึดจากเครื่องแอดมินนะยึดจากเครื่องแอดมินก่อนนะพี่นะเครื่องแอดมินพี่หมิวจะขึ้นมาก่อนเนาะนะคะเครื่องแอดมินพี่หมิวจะขึ้นมาก่อนนะคะลูกค้าอุ๊ยอันนี้สีเหลืองน่ารักมาก ประเทศนะซิปหน้า มีความไอ้นี่มากเลยคิวบิน กังฟูไฟติ้ง
บอกว่ารับลูกใหม่นะคะ
ได้ค่ะพี่นกเอาลูกใหม่นะ 2,900 เท่านั้นพี่ 2,900 เท่านั้นนะคะรับลูกใหม่ก็ได้นะพี่นะใครไม่ทันลูกรีวิวเอาลูกใหม่ได้เลยนะลูกใหม่ราคาโปรแค่ 2,900 บาทเท่านั้นเองค่ะพี่พกแบงค์เทามาเลย3ใบมีทอนให้ด้วยนะคะมาหน้าร้านมาซื้อได้เลยนะคะลูกค้าอุ้ยขอดูสีชมพูบนนี้ขนนุ่มเนี่ยไอ้พวกงานขนนุ่มอ่ะลูกค้าชอบกันเลยอ่ะนะคะลูกค้าบางคนหาแต่งานขนนุ่มไลฟ์สดขายนะอันนี้ไม่รู้ว่าไหนหัวไหนหางวะนี่เอ้ยเขาเป็นงานสวมหัวค่ะตัวใหญ่ด้วยใส่เป็นชุดนอนได้เลย น่ารัก ใส่เป็นชุดนอนได้เลยน่ารักน่ารักโทนสีมินิมอลนี่คือแบบออกแบบดีมากดีมากๆอันนี้สีแบบชาไต้หวันนะ <laughs> สีแบบชาไต้หวันของ Uniqlo ค่ะน่ารัก
พี่พลอย
จ๋า
คะถามมาว่าวันนี้มีงานของเด็กไหมคะ
วันนี้เดี๋ยวเป็นรอบบ่ายๆนะพี่นะรอบบ่ายๆเนี่ยหนูหางานเด็กมาเปิดให้ลูกค้าของงานเด็กกันมาเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นงานตัวไหนเดี๋ยวขอไปดูให้ก่อนนะแม่นะเดี๋ยวขอไปดูให้ก่อนนะอ๋อสเวตเตอร์เด็กตอนนี้สินค้าหมดอันนี้ก็ Uniqlo อีกแล้วสวยมากซิปหน้าไซส์ L นะคะ Uniqlo จะออกดีรุ่นเนี้ยลูกค้านะคะรวมบางเด็กมีแจ็คเก็ตเด็กมีอยากดูประมาณไหนดีคะพี่ผ้าฟลีซไหมผ้าฟลีซอะพอติดลูกค้าไว้นานมากเลยตัวฟลีซทั้ง 153C ทั้งตัว C4 นะคะ KWE ก็ไม่ได้เปิดเลยนะคะยังไม่ได้เปิดเลยงานสไตล์ผ้าฟลีซนะคะล็อตนี้เหมือนจะมีแอดพิงเปิดเอ๊ะหรือใครนะเปิด 153C ไปแล้วเนาะ เปิดตัว 153C ไปแล้ว แต่ว่าตัว C4 ตัวอย่างอื่นอย่างเงี้ยยังไม่ได้เอามาเปิดให้นะคะลูกค้ายังไม่ได้เอามาเปิดให้หลายตัวเลยแหละ
พี่พลอยมีลูกค้าสอบถามว่ากระสอบนี้ราคาเท่าไหร่
นะคะ 2,900 บาทค่ะพี่กระสอบนี้นะ ทุกลูกเลยอ่ะลูกใหม่ก็ได้ลูกใหม่แบบยังไม่ตัดลวดอ่ะพี่ 2,900 เท่านั้นนะคะ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะพี่นะคะ ถ้าเอาลูกรีวิวหน้าไลฟ์อ่ะก็จะได้ส่วนลดเพิ่มนะคะอีกลูกละ300 บาทแต่ถ้าไม่ซีเรียสส่วนลด300พี่เอาลูกใหม่ไปลุ้นเองได้เลยหมันหมานหมันหมานปังปังทุกลูกนะคะดูรีวิวมาเข้าลูกที่3แล้วนะคุณพี่นะอุ้ยตัวไอเต้าเทสไอหมีเทส
หนูเคส
ไอหมีเทสไอหมีเทส นะคะ
มีลูกค้าถามว่าไหมพรมเด็กไปรับหน้าโกดังรถไหมคะ
จ๋า ไม่ได้ลดเลย <laughs> ถ้ารับเองนะโกดังนะคะอาจจะไม่ได้ลดนะที่จะได้ลดก็จะมีแค่ตัว กระสอบรีวิวเท่านั้นนะคะเฮ้ยอย่าบังพัดลมดิ อย่าบังพัดลมดิ
โดน
<laughs> อย่าบังพัดลมดิชอบฉันต้องการรับลมหนาวตอนนี้
พี่พลอยพี่จอยรับลูกใหม่อีกหนึ่งลูกนะ
โอเคค่ะพี่จอย F ลูกรีวิวมาปะ
ไม่ใช่อีกคน
คนละจอยเนาะโอเครับเป็นลูกใหม่ได้เลยค่ะพี่แคปไลฟ์สดตอนนี้ได้เลยเพราะว่าจะได้ติดคอมเมนต์ที่ปักหมุดอยู่เนาะแล้วก็สั่งซื้อลูกใหม่ได้เลยค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 บาทเท่านั้นค่าจัดส่งก็เริ่มที่450 550 650แล้วแต่ภูมิภาคนะคะลูกค้าแล้วแต่ภูมิภาคแต่ว่าเอาถูกกว่านี้ก็มีกรุงเทพปริมณฑลน่ะน้องส่งรถลาลามูฟให้ได้โซนแบบถ้าโกดังอยู่ที่ลำลูกกาคลอง7ค่ะพี่ถ้าอยู่ใกล้ๆก็คือโซนแบบรังสิตนครนายกเนี่ยเส้นเนี้ยไปได้เลยจนถึงแบบคลอง1คลอง2คลอง3จนถึงโซนรังสิตนะคะสายไหมนิมิตใหม่ อะไรอีกอะคลองสามวาอย่างเงี้ยคือส่ง Lalamove ได้เลยนะ Lalamove วันเดียวถึงก็คือพี่สั่งตอนนี้เดี๋ยวหนูอาจจะส่งให้เป็น run คิวไปเรื่อยๆจนถึงแบบไม่เกิน 5:30 อะค่ะพี่นะคะค่าส่งก็ไม่เกิน450 บาทหรอกแต่ว่าได้ถึงเลยใกล้ๆหน่อยก็ 200-300 แค่นั้นเองนะคะ
พี่พลอยมีคนรับลูกใหม่เยอะมาก
รับลูกใหม่แคปได้เลยค่ะพี่แคปไลฟ์สดตอนนี้เลยแล้วทักหาน้องแอดมินนะได้ราคา 2,900 บาททุกท่านเลยค่ะได้ราคา 2,900 ทุกท่านเลยพี่ F ลูกใหม่ได้เลยเนี่ย half zip ของ Uniqlo นะบางที Uniqlo เขาจะ เป็นแท็กแบรนด์อยู่ด้านข้างอาจจะไม่ได้อยู่ที่คอเสื้อทุกตัวนะพี่นะไม่ได้อยู่ที่คอเสื้อทุกตัว
พี่พลอย
นะคะจ๋า
ลูกค้าถามว่ามีแจ็คเก็ตเด็กไหมคะ
แจ็คเก็ตเด็กมีค่ะมีเยอะด้วยมีหลายตัวด้วยนะคะแจ็คเก็ตเด็กนะพี่ถ้าเอาตัวบางแบบว่า ผ้าล่มเนาะ feel ผ้าล่มบางๆใส่ไปโรงเรียนได้ไม่หนาวมากไม่หนามากไม่ร้อนเกินก็KR 111ได้ KWE 304A ได้ค่ะ2รุ่นนี้นะคะไม่หนามากไม่หนาไม่หนาวไม่ร้อนอ่ะเด็กใส่แล้วไม่ร้อนน้องๆใส่แล้วไม่ร้อนเกินไปนะคะประมาณนี้แนะนำ2รุ่นแต่ถ้าเอาแนวแบบกันหนาวนะคะเอากันหนาวหนาขึ้นมานิดนึงบุนวมมาผสมหน่อยมีแต่งฟีดมีอะไรเยอะๆก็ KWE 309A แต่ว่าของหมดแล้วก็ FJ 151จัดโปรอยู่นะ FJ 151ลูกค้าจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ เหลือเท่าไหร่ไม่แน่ใจจำราคาไม่ได้หรือแบบ Monkey C6 เนี่ย 4,900 ลูกค้า Monkey C6 นะคะตัว C6 ก็โลโก้เดียวกันกับตัวฟีดที่เปิดอยู่เลยนะคะพลอยเปิดรีวิวไปเรียบร้อยแล้วลองไปดูรีวิวได้นะคะอุ้ยเยอะมากงานกันหนาวเด็ก
พี่พลอยคะมีลูกค้าสอบถามมาว่ามีขนเป็ดไหมคะ
ขนเป็ดของหมดเลยค่ะพี่โอ้ปีนี้ขนเป็ดได้น้อยมากเลยอ่ะได้มาน้อยมากหายากมากเลยขนเป็ดนะคะขนเป็ดที่สวยๆนะ Ghost W26 KWE 1209A ซึ่งไม่มาเลย2 A 109เนี่ย1209เนี่ยไม่มาเลยแรงมากเลยปีนี้โรงงานไม่ส่งของให้เลยลูกค้าแรงมากเลยอ่ะออเดอร์แบบลูกค้าติดนะ1209ปีก่อนๆนะถ้าใครเคยได้ทันตัว1209 KWE นะจะรู้ว่าสวยมากคุณแม่ไลท์ดาวออกสนั่นเดี๋ยวไปรอ FJ ก็ได้ FJ อาจจะประมาณต้นเดือนธันวาค่ะแม่อ๋อ FJ 620 FJ 621 2เบอร์นี้นะคะรอติดตามได้ถ้าเห็น มีในรายการเปิดจองเข้ามาก็รีบไปสั่งซื้อเลยอุ้ยตัวนี้ แป๊บนึงนี่ค่ะสวยมากข้างหลังสวยมากเวอร์ <laughs> ใส่ให้ดูทุกตัวเลย
สวยอะ
นะว่ามันทุกลูกอ่ะแม่มันจะมีของสวยๆอย่างเงี้ยให้ลุ้นนะเอาอย่างเงี้ยทำราคาเลย150 200 250แล้วแต่คุณแม่ไลฟ์สดก็คัดนะใครขายไลฟ์สดก็คัดเลย แยกเอาหัวเอาตัวปังๆตัวทำราคาได้ไปไลฟ์สดนะคะตัวไหนจะเลลงตลาดขายอีกราคาหนึ่งก็ว่ากันไปนะคะลูกค้าทำได้หลายแบบทำได้หลายแบบ
พี่พลอยมีลูกค้าถามมาว่ากันหนาวเด็กต้องสั่งรหัสอะไรคะ
โอ้โห กันหนาวเด็กอาจจะทักไปขอดูรีวิวก่อนก็ได้ค่ะพี่เพราะว่ากันหนาวเด็กเขาจะมีหลายตัวเลยนะคะที่เป็นแจ็คเก็ตนะถ้าเอาแบบแจ็คเก็ตกันหนาวนะจะมีหลายตัวมากๆพี่อาจจะทัก inbox ไปได้เลยแล้วขอดูรายการแจ็คเก็ตกันหนาวเด็กนะคะขอดูรายการแจ็คเก็ตกันหนาวเด็กก่อนก็ได้พี่มีหลายรหัสจะได้ดูรีวิวก่อนนะได้เห็นรีวิวได้เห็นราคาก่อนแล้วก็จะได้เลือกได้อุ้ยอะไร
อะไร
ซัลลี่นะคะในตัวนี้ Monster University มา ให้ใครใส่เป็นนางแบบให้หน่อยดิเอ้ยน่ารักโตซัลลี่ค่ะ แล้วลิขสิทธิ์ของโตเกียวดิสนีย์ด้วย
มีหูด้วย
นะมีหูด้วย Monster University
พี่บอลลูกค้าถามหางานเด็กเยอะมาก
น่ารักงานเด็กใช่เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าอากาศมันเริ่มเย็นงานเด็กก็
หนาวเด็ก
คือหากันเยอะอะงานเด็กหากันเยอะพอๆกับงานผู้ใหญ่เลยลูกค้านะคะเดี๋ยวพอเอามารันให้นะหน้าคลิปได้หน้าเพจเดี๋ยวหาคลิปวิดีโอมาเปิดรีวิวมารันให้นะลูกค้านะอันนี้ก็ Uniqlo อีกแล้วแม่
พลอยลูกค้าถามว่ามาที่โกดังได้ไหมคะถ้าสนใจงานเด็ก
งานเด็กมาหน้าโกดังได้เลยพี่คือถ้ารีบใช้ของจริงพี่มาซื้อหน้าโกดังได้เลยเดี๋ยวให้น้องเขาเปิดรีวิวให้เขาแนะนำให้ได้ค่ะนะคะมีทั้งน้องวิมีทั้งแอดพิงค์นะคะมีทั้งพลอยสลับกันให้ข้อมูลอยู่นะลูกค้ามาหน้าโกดังได้เลยนะคะอันนี้ก็ Uniqlo จะสีสวยมาก นะคะ สีสวยมากๆค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคุณพี่หนูอาจจะไม่ได้โชว์ให้ดูทุกตัวละ <laughs> เดี๋ยวมันจะกินเวลานะคะเอาตัวแบบปังๆมาให้ดูนะลูกค้านี่สวยแจ็คเก็ตก็ทำราคาได้
พี่พลอย มีลูกค้ารีวิวมาว่าร้านนี้สภาพดีค่ะขนาดกระสอบแตกงานเซลล์ยังปัง
<laughs> ปังจริงลูกค้า หนูขายงานตามสภาพเลยบางทีกระสอบแตกนะเราก็เซลล์ให้50 บาท50 บาทเลยละ 50% 50% นะลูกค้าแต่ว่ามันก็จะเลอะแค่รอบๆที่กระสอบที่แตกนั่นแหละ เอ้ยไอชิโร่ ลิขสิทธิ์จากชินจังจ้าชินจังจอมแกน อุ้ยน่ารักอ่ะอันนี้ก็เนี่ย Uniqlo เห็นไหมหนูถืออยู่สักพักเนื้อ Uniqlo นะคะ
พี่พลอยลูกค้าถามมาว่าราคาอยู่ที่ลูกละประมาณเท่าไหร่คะงานเด็ก
จ๋า งานเด็กถ้าเป็นแจ็คเก็ตเด็กนะ rate มันจะอยู่ประมาณ 4,900 ขึ้นไปพี่ 4,900 ถ้างานรวมฟรีที่จัดโปรอยู่ก็จะมีตัว 3,500 3,900 เนาะที่เป็นตัวของ FJ แล้วก็แจ็คเก็ตกันหนาวเด็ก 4,900 บาทตัวถูกที่สุดเลยตัวจัดโปรโมชั่น C6 ค่ะพี่มันงานญี่ปุ่นแบรนด์ออกดีมากนะคะหรือเอาเด็กเล็กผสมเยอะหน่อยก็จะแนะนำเป็นตัว KWE ค่ะ 304A อยู่ที่ 6,500 บาทนะคะเอ้ยอะไรกัน Converse คู่เลยจ้า อ้าวฟังนะ แบรนด์ออกมากน้อยนี้หมานหมานนะพี่นะแล้วแต่ลูกเพราะหนูไม่เห็นหนูเห็นงานพร้อมลูกค้านี่แหละหนูเห็นงานพร้อมลูกค้าเลย
พี่พลอยคะลูกค้าถามมาว่าโกดังอยู่ที่ไหน
นะคะ วินี่เป็นสกัก ลำลูกกาคลอง 7ปทุมธานีคุณพี่จ๋าค้นหาใน Google Map เลยหยิบโทรศัพท์กันมาเลยค่ะทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยแม่ Google Map นะปักหมุดมาได้เลยที่ sabuyorder ขายส่งเสื้อผ้ามือสองนะคะชื่อเดียวกับบน Facebook เลยชื่อเดียวกับ Facebook นี้เลยค่ะพี่อาดิดาสอีกแล้วเห็นไหมน้องเจอแบรนด์อีกเลยเรื่อยๆแกปป้า นะ Kappa Uniqlo Adidas แบรนด์กีฬาแบรนด์ Converse อะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเขาจะรวมกันไปหมดเลยลูกค้าต้องไปลุ้นนะลูกค้าต้องไปลุ้นนะลูกค้านะมีแบรนด์ไม่มีแบรนด์เนี่ยตัวไม่มีแบรนด์ก็ผสมไปด้วยนะอาจจะไม่ใช่งานแบรนด์ล้วนนะแต่แบรนด์เยอะ ไม่ใช่งานแบรนด์ล้วนแต่แบรนด์เยอะมากแล้วก็งานสวยๆก็ยังเยอะค่ะพี่คล้าชายคล้าหญิงเลย ชายหญิงใส่ได้อะนะคะชายหญิงใส่ได้ค่ะพี่สวย 2,900 บาทเท่านั้นหางานกันหนาวสวยๆอ่ะมาเถอะ sabuyorder มีขายมีเยอะด้วยนะคะงานสวยๆงานญี่ปุ่นเนี่ยแบรนด์เยอะมากญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยแนะนำเลยนะคะอันนี้ก็ Uniqlo เหมือนกันค่ะ
พี่พลอยมีลูกค้ารีวิวว่าตอนแรกตกใจ ว่าจะเสื้อผ้าพอเปิดมามันไม่น่าเกลียดเลยแล้วออกจากสภาพเสื้อคือแบรนด์มาเต็มเลย
คือนะเวลากระสอบแตกไปหนูเข้าใจลูกค้าเลยบางทีลูกค้าตกกระใจเนาะมันอ้าไปเชือกขาดลวดขาดบ้างอะไรบ้างเนี้ยบางทีก็เกิดจากการขนส่งหรือบางทีกระสอบแตกชำรุดน้องๆแอดมินเขาก็จะแจ้งไปล่วงหน้านะคะลูกค้าแจ้งให้ลูกค้าแบบว่านะลดความตกใจของลูกค้าลงนิดนึงแต่ว่าด้านในกระสอบผ้ายัง 100% ลูกค้าคือผ้าข้างในอ่ะเขาไม่เลอะเลยมันจะเลอะแค่มุมเดียวที่กระสอบเขาแตกเขาขาดอะไรเงี้ยแต่ถ้าลูกค้าต้องซักทำความสะอาดอยู่แล้วงานกระสอบแตกถ้าเห็นราคาเซลล์แล้วลูกค้า F ไปได้เลยอะไร Tom and Jerry น่ารักดูป้ายดีดูที่กระเป๋าด้วยสวยกระเป๋าสวย กระเป๋าสวย อ่ะลูกสี่ตั้งรอแล้ว ลูกสี่ตั้งมารอแล้วแม่ Are you ready อะ
Are you ready?
Are you ready ฮะ ลูกสี่ตั้งรอแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกระสอบที่4กันลูกค้าใคร F ลูก2ลูก3ไม่ทันเดี๋ยวไปลูกที่4นะคะนี่ปิดไปด้วย Uniqlo ปังๆเหมือนเดิมที่เหลือก็เป็นของพี่ วานิดไม่ใช่พี่วานิดาชื่อพี่อะไรวะหรือ
พี่หมิว
พี่หมิว พี่หมิวเดี๋ยวพี่หมิวไปลุ้นเอานะแต่พี่หมิวได้แบบ big logo สวยๆเยอะเลยอุ้ยสีแดงอะไรเนี่ยมันมงโอ้โหตัวแม่เวอร์
โอ ตัวแม่
อันนี้ตัวแม่เวอร์สวยมากพี่หมิว
สวย
luxury มากค่ะถ้าใส่แบบว่าเอาถกขึ้นมาเป็น ใส่กับกระโปรงนิดนึงนะใส่กับกระโปรงสวยๆนะพี่หมิวนะ ใส่กับนางแบบที่สวยกว่าหนูนิดนึงนะมันจะหรูหราเลยมันจะไปได้ตัวละ200-300เลยอะค่ะพี่หรือแบบจริงๆลูกค้าอาจจะไลฟ์สดได้มากกว่าที่พลอยบอกอีกนะลูกค้าทำผ้าเก่งมากลูกค้า sabuyorder เนี่ยนะซักอบรีด